ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการโดเนทนะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
ฟ้าในเดือนฝนช่ำคงนึกคำต่อคำสัญญา ฝนหล่นเทร่วงมาสายลมพัดพายิ่งร้อนร้อนใจ ไหนว่าไปแล้วกลับหน้าฝน ใครเป็นคนสัญญาเอาไว้ ทิ้งให้รอทุกทนเท่าไร คนอย่างนี้ก็มี ฝนเจ้าจงไหลกลับ ไปรอรับคนผิดสัญญา ฝนคอยสมน้ำหน้าอย่าเพิ่งตกมาข้าแสลงใจ เดือนเป็นปีล่วงผ่านไปแล้ว แก้วตาเจ้าแหกตาใช่ไหม รู้อย่างนี้ไม่คิดรักใคร กัดจิ้งหรีดมันกว่า มองเห็นควายตัวผู้ตัวเมีย คลอเคลียแล้วให้คิดอิจฉา เป็นควายมันไม่มีปัญญา ปัญหาเลยไม่มี ได้แต่หวังหวังหวังว่าสักวันหนึ่งถึงไม่คอยคอยคอยเธออยู่อย่างนี้แล้วมาหลอกหลอกหลอกให้ฉันตายใจ ลือไปทั้งตำบล ถ้าฉันมีเงินทองมากมายหลายหมื่นคงไม่ยืนรอเธอจนฝนหมดฟ้าฉันจะจ้างเครื่องบินว่านฝนลงมา ต่อสัญญาฝนเทียม ถ้าฉันมีเงินทองมากมายหลายหมื่นคงไม่ยืนรอเธอจนฝนหมดฟ้าฉันจะจ้างเครื่องบินว่านฝนลงมา ต่อสัญญาฝนเทียม รักจนใจปี้ป่น เกิดเป็นคนทำ ตัวไม่เจียม ควันไม่ควรคู่เรียมไม่เหมือนนิยายจากคลองแสนแสบ วันที่เธอได้จากไปไกล ใครจะรู้ไปแล้วโกยแนบรักมันมีมากมายหลายแบบเจ็บทั้งแสบทั้งคัน ถึงเธอไปไม่กลับ ยังคอยนับวันเดือนข้างฟ้า ปฏิทินดารายังส่งยิ้มมาถากทางหัวใจ โดนเขาคากไปมั่งเสียแล้วเองไม่ต้องทำทรงกระใส ลองเมืองกรุงทั้งยาวทั้งใหญ่จ้างก็หาไม่เจอ ลองเมืองกรุงทั้งยาวทั้งใหญ่จ้างก็หาไม่เจอ
ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่2นะครับเพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม สำหรับการเกานะครับผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่ายๆนะครับผมที่สาย 6 5 และ 4 เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย 6 หรือสาย 5 สาย 4 ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย 3 2 1 นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสาย 3 นะครับ นิ้วกลางดีดสาย 2 นิ้วนางดีดสาย 1 แค่นี้นะครับผม ก็มาดูวิธีการเล่นในเพลงนี้กันนะครับผมจังหวะในการเล่นแบบนี้นะครับ ผมจะเรียกว่าการเกลาแบบเปียโนนะครับ ก็คือจะเป็นเสียงแบบแต่ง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 นะครับผม <laughs> ก็ลองมาดูว่าเล่นยังไงนะครับผมเรามาท่องจังหวะตามกันก่อนนะครับ ใน1คอร์ดจะเล่น เบส3พร้อม3จะเล่นท่องตามกันครับ เบส3พร้อม3จะเล่นครับ ท่องตามกันเบส3พร้อม3ทีนี้ก็มาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าพร้อมคืออะไรนะครับ พร้อมก็คือดีดสาย1และสาย2พร้อมกัน พร้อมก็คือดีดสาย1และสาย2พร้อมกัน แค่นี้นะครับผม <laughs> อันนี้ก็ดูว่าในแต่ละคอร์ดนะครับ เล่นยังไงนะครับผมที่คอร์ด G ใช่ไหมครับ เบสเป็นสาย6ก็จะเล่น6 3พร้อม3ที่คอร์ด C นะครับเบสเป็นสาย5ก็จะเล่น5 3พร้อม3ที่คอร์ด E minor นะครับเบสเป็นสาย6ก็จะเล่น6 3 พร้อม 3คอร์ดต่อไปครับ B minor ครับ ในคลิปสอนที่ผมจะจับ B minor แบบ 3 นิ้วนะครับ เบสจะเป็นสาย 4 ก็จะเล่น 4 3 พร้อม 3 แต่เพื่อนนะครับจับ B minor แบบ 4 นิ้วนะครับ ก็จะเล่นเหมือนกับ 3 นิ้วที่ผมสอนไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนนะครับจับแบบทาบนะครับ B minor แบบทาบ เราก็จะย้ายสายเบสไปที่สาย 5 แค่นี้นะครับผมก็จะเล่น 5 3 พร้อม 3คอร์ดต่อไปครับ A minor ครับ เบสเป็นสาย 5 ก็จะเล่น 5 3 พร้อม 3 คอร์ดต่อไปครับ D ครับ ที่คอร์ด D เบสเป็นสาย 4 ก็จะเล่น 4 3 พร้อม 3 แค่นี้นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำเข้าใจก่อนนะครับว่าในแต่ละคอร์ดเล่นยังไงนะครับแล้วก็ลองฝึกช้าๆกันดูก่อนนะครับให้มือชินก่อนนะครับเสร็จแล้วก็พอเล่นได้แล้วก็ลองไปเล่นตามผมในรอบที่1นะครับแต่สำหรับเพื่อนที่กำลังหัดเล่นนะครับก็ดูผมในรอบที่2นะครับผมจะบอกแบบละเอียดนะครับว่าจังหวะการเล่นเล่นยังไงบ้างนะครับคำแนะนำก็คือนะครับอาจจะลองลด speed ดูก่อนนะครับให้ช้าลงแล้วก็ลองฝึกช้าๆให้คล่องก่อนแล้วพอคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับผมNaJorn Chiangmaiก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมก็อย่าท้อนะครับมีความสุขในการเล่นนะครับผมแล้วก็จะเล่นได้เองนะครับไปเล่นตามกันเลยครับผมไปเลยครับ One, two, three, four. 6 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 4 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 4 3 พร้อม 3 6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  3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 4 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 4 3 พร้อม 3 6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  3 พร้อม 3 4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  3 3 พร้อม 3 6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  3 พร้อม 3 4 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 6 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 3 พร้อม 3 4 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 4 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 5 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 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 4 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 4 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 4 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 4 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 4 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 5 3 พร้อม 3 4 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 6 3 พร้อม 3 ลอง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม